เวอร์พูลก็เฉือนชนะไปได้2-1นะครับแต่ว่าวันนั้นส่วนใหญ่ใช้นักเตะชุด2ลงสนามกัน
เลือกตัวขวาคลายไม่ล้ำหน้าครับ ดูคลายจ่ายเลียดมาที่เสาแรก เอริกไดเออร์เกี่ยวทิ้งก่อนที่วิโน่ทำอะไรได้ครับ
เร่งเครื่องบุกตั้งแต่ต้นเลยนะครับลิเวอร์พูลก็เรียกเสียงเชียร์จากแฟนๆในแอนฟิลด์ได้ค่อนข้างกระหึ่มนะครับ และส่วนใหญ่จะไป ขึ้นเกมทางขวานะครับซึ่งเจาะทางแบ็กซ้ายของสเปอร์
วานาดุมแล้วปัดทะลุช่องอาครับมาเน่ฉกจังหวะลูกเดียวของซาโดมาเน่ 1-0 ลิเวอร์พูลขึ้นนำ
โอ้โหเฉียบขาดครับจังหวะหลุดเดี่ยวของมาเน่ไม่ปล่อยให้หลุดลอยครับ นาทีที่16ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำแล้ว ฉีกเกมรับของสเปอร์ได้สำเร็จนะครับ แล้วก็เป็นประตูที่10ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ของมาเน่
ต้องชมบอลทะลุช่องที่ตัดนะครับของทางสเปอร์ได้เฉียบขาดเลยนะครับ
กองหลังสเปอร์ดันกันสูงแล้ววานยาม่า พักอกหลวมครับโดนลาลาน่าฉกนะครับก่อนที่ไวนาดุมจะชิ่งกับฟิมิโน่ครับแล้วไวนาดุม จ่าย killer pass ลูกนี้มาคมมากครับ ออกสตาร์ท วิ่ง speed มาแบบนี้นี่ไล่ทันลำบากแล้วครับ ความเร็วของมาเน่นะครับที่ หนีเดวิสมาครับแล้วจังหวะสุดท้ายครับถึงจะเสียหลักนิดๆแต่ว่าก็ยิงกระดกข้ามตัวโยริสเข้าไปได้ครับ
16 นาที ลิเวอร์พูลขึ้นนำโดยลูกยิงของซาโดมาเน่แหละครับ ไม่มีใครได้ลงพื้นโดนบีบเร็ว <laughs> โดนฉกแล้วดูมาสองคนหลาครับดูมาเน่ไปให้กับอดัมลาลาน่าโหแล้วซ้ำโดยฟิมิโน่ก็ติดอีกดาบหนึ่งของทางมาเน่ 2-0 เลยครับโอ้โห
โอ้โหห่างจากประตูแรกแค่2นาทีครับเหมา2เลยครับซาดิโอมาเน่ กลับมาแล้วครับ โอ้โห
ผู้จังหวะที่พลาดของทางสเปอร์ลิเวอร์พูลไม่ปล่อยโอกาสทองเลยครับ
18 นาทีเศษๆนะครับก็ นำ 2-0 แล้วครับสเปอร์ทีมที่เกมรับดีที่สุดก่อนหน้านี้ครับ
เอริกไดเออร์
โอ้โหจังหวะนี้เอริกไดเออร์ครับที่ไปประมาทนะครับคือเหลียวไปเห็นมาเน่แล้วนะครับเห็นยืนห่างครับจะดูดบอลลงมาแต่แวบเดียวนะครับ มาเน่มาฉกไปได้ครับจังหวะคลุกคลิกนี่บอลก็เด้งกลับมาเข้าทางเขาอยู่ดีครับดูครับ ฉกไปได้แล้วฟิมิโน่นะครับช่วยกันกวดมาครับ จังหวะแรกเนี่ยลาลาน่ายิงติดเซฟของโยริสก่อนนะครับแล้วโยริสอุตส่าห์ตามไปเซฟจังหวะฟิมิโน่ได้อีกครับแต่บอลก็ยังกระชอกกลับมาเข้าทางมาเน่อยู่ดี
จังหวะ แล้วกองหลังของสเปอร์ก็อยู่ต่ำกว่ามาเน่2คนพอดีเลยนะครับ
ครับ
อยู่เรียกอยากขึ้นมาแล้วเลยทำให้มาเน่ไม่ล้ำหน้า 2-0 ลิเวอร์พูลขยับมาติดแล้วหน้าตั้งมาที่มาติปไปที่ซาโดมาเน่มาเน่ยิงสวนโอ้โหโยริสปัดปลายมือเป็นลิเวอร์พูลได้เตะมุมโอ้โห
เกือบแฮตทริกอีกแล้วครับมาเน่ จับแล้วส่องยิงบอลพุ่งแรงมากนะครับ แต่อูโกโยริสครับบินปัดไว้ได้ด้วยมือซ้ายครับเป็น super save เลยนะครับโยริสหยุดเอาไว้ได้ครับหลังจากที่ ก่อนหน้านี้ก็เนี่ยเลยครับโอ้โหออกมาเซฟลูกของมาเน่ที่ ยิงเกือบจะลอดขาไปได้นะครับ
อีกเส้นออกมาให้เดวิสเบิ้ลมาทั้งเสาสองเลยโอ้โหนี่แหละลี่ ลูคัสมาดักทิ้งออกไปได้ลูกเตะมุมของสเปอร์ครับสเปอร์เริ่มที่จะ ได้ลุ้นประตูตีไข่แตกมากขึ้นเรื่อยๆ
ต่อตอบมาบ้างนะครับเดวิสตักมาแล้วอัลลี่ครับโฉบมาหาที่ว่างนะครับโขกลูกนี้นี่ ถ้าลูคัสถอยไม่ทันนี่มิโยเล่อาจจะลำบากแล้วครับ แต่จังหวะนี้โซนเองก็ยิงตรงตัวไปหน่อย
ยิงเส้นด้วยเท้าขวาปั่นนะครับ ก็โด่งข้ามคานไปแบบได้ลุ้นเหมือนกัน
เล่น มุมเสาไกลครับเอริกเซนแต่ว่า ระยะมันบีบนะครับ พอปั่นข้ามกำแพงมาแล้วบอลฮุกไม่ทัน ไปตก มุมตะข่ายครับ มินโยเล่ก็ระวังอยู่แล้วนะครับที่เสาสอง
แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยจังหวะนี้ครับ
แฟนๆลิเวอร์พูลก็ปรบมือกันลั่นแอนฟิลด์เลยครับเพราะว่าเจ้าถิ่นขึ้นนำไปก่อนนะครับ2-0แล้วครับ
ในครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำอยู่2-0แหละครับ เลือกมาที่เสาแรกโดนเสยมาทางเสาสองเป็นเคนที่ เอาชัวร์ไว้ก่อนแล้วครับตรงนั้นมีลูคัสอยู่ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูล
บอลโค้งมาน่ากลัวนะครับ ต้องรีบช่วยกันเคลียร์เลยครับ
ปั่นเข้าหากรอบแล้วก็ทูจังหวะของเฮลิเคนตัวซ้ำก็ได้แต่ว่าล้ำหน้าไปก่อนล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับโอ้โหก็ยังตีไข่ไม่แตกครับทางสเปอร์
ล้ำตั้งแต่จังหวะแฮร์รี่เคนโฉบแล้วเลยครับ คือถึงลูกนี้จะยิงเข้าก็ล้ำหน้าอยู่ดีนะครับ
ให้ทางซ้ายแอนเดอร์สันไหลต่อคืนฟิมิโน่ ไปเองครับ แต่ว่าอาเดเวเล่เองก็ ยอมแล้วครับ ว่าที่ลิเวอร์พูลจะไปต่อ ยอมตัดเกมลูกฟรีคิกของลิเวอร์พูล
รู้ตัวเลยนะครับ ว่าโดนใบเหลืองแน่ เตะแบบ ชัดๆต่อหน้าผู้ตัดสินเลยครับ
ตามได้แล้วยิงเลยครับ ไม่ตรงกรอบแล้วครับ
ลุยขึ้นมาเองเลยครับอัลเดอร์ไวเรล แล้วก็ลองจบเองด้วยแต่ก็ไม่เข้ากรอบอยู่ดี
ลองแล้วก็จบเกมเป็นว่าลิเวอร์พูลทำได้ครับ
ซาดิโอมาเน่เป็นฮีโร่นะครับ ทำคนเดียว2ประตูตั้งแต่ครึ่งแรกครับนาทีที่16และ18นะครับพา